หน้าเหมือน ก็โดนจับคู่มาด้วยกันหมด
ท่านไปตลอดจนจบงานแถลงข่าวนะครับสำหรับการแข่งขันรถจักรยานยนต์ไทย
ก็จะ ผมคือผมก็เป็นแชมป์รุ่นไหน
ซี เอส บี หนึ่ง พุทธินัทสินทรัพย์ครับรวมไปถึงแชมป์ในรุ่น การแข่งขันที่เป็นแชมป์นี่มาบางท่านไม่
เขาได้ รู้ถึงว่าการขับขี่อย่างถูกต้องเป็นยังไง
กิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตนะครับโดยเฉพาะการแข่งขันการแข่งขันในระดับโลกได้ต่อไปในอนาคตด้วยนะครับของวิสัยทัศน์ของ โอ อาร์ ที่ว่าด้วยเติมเต็ม
รอดูอีกทีนะ
ครับ
ก็นี่ก็จะเป็นของที่ยามาฮ่าได้จัดเตรียมแล้วก็อยากเป็นการเติมสีสันความสนุกแล้วก็ร่วมกันพัฒนาเด็กหรือนักแข่งรุ่นต่อๆไปของเราในใน โอ อาร์ บี อาร์ ซี แล้วก็ในประเทศไทยด้วยกัน
ครับผม
ครับผม
ในการแข่งขันระดับ MotoGP ซึ่งมีเงินนะครับก็ยังยังไม่มีโอกาสที่จะได้มาสัมผัสเลยแต่มา โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี คราวนี้นะครับได้มาขี่
ประภานะครับรองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยฮอนด้าจำกัดนะครับหลังจากที่ไทยฮอนด้าเองประกาศ line up นักแข่งของปีนี้ออกมานะครับเรียกได้ว่า
เพราะว่า
เอส ที หนึ่ง
ใช่
Super Stock
Super Stock เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องของกติกาใหม่ด้วยแล้วก็แบบอยาก challenge
มีการซ้อมออกกำลังกายพัฒนาต่อยอดโดยส่วนตัวผมเป็นช่างเครื่องอยู่แล้วเราก็ได้เอา
ครับ
ก็เพื่อที่จะไปเจอคู่แข่งที่เก่งขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
โอเคครับฝากอะไรถึงแฟนๆนะครับ
ก็ฝากเชียร์ทีม East เอ็น เจ ที Racing Team ด้วยครับ
สำหรับเป้าหมายที่ตั้งไว้ในปีนี้นะครับก็คือผมจะพยายามรักษาเกณฑ์มาตรฐานการขับขี่ของตัวเองครับแล้วก็พัฒนาฝีมือต่อไปในส่วนที่เราขาดหายไป
ด้วยความใหม่ก็พยายามเต็มที่ครับฟิตซ้อมแล้วก็ศึกษาข้อมูลต่างๆก็ทำจนได้แชมป์รุ่น เอส ที สอง ครับก็ค่อนข้างดีใจครับ
ครับแล้วปีนี้จะแข่งในรุ่น
จะลงแข่งในรุ่น สี่ร้อย Pro ครับ
สี่ร้อย Pro เลยขยับมานะนะครับ เอส เอส หนึ่ง Pro โอ้ไปเจอกับพี่ๆรุ่นใหญ่เลยครับทีนี้แล้วก็เป้าหมายครับปีนี้ตั้งไว้ไงบ้างครับ
ก็ตั้งเป้าหมายไว้
ดีไหม
เต็มที่เลยครับพร้อมครับ
โอ้โห คิดว่าปีนี้การแข่งขันที่เราจะลงนี่คือรุ่นอะไรครับ
สี่ร้อย เอส หนึ่ง ครับ
ขยับมานะปีที่แล้วได้แชมป์ เอส เอส สอง เนาะเอ่อหกร้อย มาปีนี้จะขับพันละ
ถือว่า
สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองอย่างมาก ปีที่แล้วเป็นแชมป์ หกร้อย ครับปีนี้ก็จะรักษามาตรฐานของตัวเองและพัฒนาฝีมือ
นักแข่งของเรานะครับ ขอพูดคุยกันหน่อยนะครับนักแข่งนี่เป็นแชมป์นะครับแชมป์ในรายการ โอ อาร์ บี ไอ ซี Superbike ครับแชมป์ประจำปีด้วยนะครับในปีที่ผ่านมาเริ่มต้นที่ จานท็อปก่อนนะครับผมมากเลยครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนสายมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ความมันครับนักแข่งกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งนะหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามคู่กับตาปะเนี่ย อ่ะรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเค อ่ะมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองสามสามอ่ามันมันเลยดิไม่มันเลยหนึ่งสองสาม